สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ มาดูว่าเรื่องไม่คาดฝันของคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก6ถ้วย 7ไม้เท้านะคะ Empress Queen of Swords Emperor High Priestess 6ดาบนะคะ 4ไม้เท้า 2เหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย Tower นะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณต่อสู้ฝ่าฟัน หรือการบุกการลุยของคุณ มันกำลังส่งผลดี ทำให้คุณได้รับความสำเร็จ หรือได้รับชัยชนะจากการแข่งขันก็ได้นะคะ ความใจสู้ ความไม่ยอมแพ้ มันจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนา หรือมีสิ่งท้าทายที่มันเข้ามาในชีวิต ที่ทำให้คุณต้องปกป้องผลประโยชน์ของคุณ ปกป้องคนที่คุณรักก็ได้นะคะ ซึ่งการที่คุณรักษาสิ่งที่เป็นของคุณเนี่ย มันจะทำให้ไม่มีใครสามารถมาเอาเปรียบคุณได้ มาทำร้ายคุณได้นะคะนะการไม่ยอมคน การคงไว้ซึ่งความถูกต้องความยุติธรรม มันจะส่งผลดีมาก เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกร อาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องจัดการอยู่พอสมควร ก็ขอให้คุณมีสตินะคะ สติมาปัญญาเกิด ก็จะนำพาคุณให้ก้าวข้ามในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่อยากเจอด้วยนะคะ หรืออาจจะได้เจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนที่เราเคยรู้จักในอดีตนะคะ ที่ มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้ง อาจจะมีเรื่องของ connection ดีๆต่อกัน หรือการที่คุณต้องกลับไปเคลียร์งานหรือเคลียร์ปัญหาเก่าๆก็ได้นะคะ เหมือนเราอาจจะไป รับช่วงงานต่อจากคนอื่น ซึ่งต้องใช้ความสามารถใช้ประสบการณ์นะก็มีแนวโน้มนะคะที่คุณจะทำสำเร็จด้วยนะมีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถของคุณเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีดวงของการได้รับความช่วยเหลือที่ดี ดวงของความเมตตาเอ็นดูนะคะทำอะไรก็มักจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆ อาจจะด้วยมีคนเล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณก็ได้ บางทีเราไม่ได้เป็นคนเก่งนะคะ แต่ถ้าเรามีความเพียรพยายามนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะมีคนเล็งเห็นในความพยายามของเรา พร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือ อาจจะให้คำแนะนำดีๆ ให้คำปรึกษาที่ดีก็ได้นะคะ ซึ่งในทุกๆคำแนะนำถ้าเรานำมาปรับใช้กับการทำงานเนี่ย มันก็ทำให้สิ่งที่เราทำอยู่ มันสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นแบบเหนือความคาดหมาย ดีเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้เสียอีกนะคะ ดังนั้นจงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความสามารถของเรา ใครไม่เชื่อมั่นเราช่างเขานะคะ แต่ถ้าเราเชื่อมั่นในศักยภาพของเราเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการสร้างกำลังใจที่ดี แล้วก็มีแรงฮึกเหิมในการคว้าความสำเร็จ คว้าชัยชนะมาเป็นของคุณได้นะคะ หรือคนที่คิดไม่ดีกับเรา เคยไม่ชอบเรา เป็นศัตรูกับเรามาก่อน อาจจะกลับกลายมาเป็นมิตร มาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้นะคะ หรือคุณสามารถที่จะเคลียร์ใจกับคนที่เราเคยมีปัญหาในอดีตนะ ได้ปรับความเข้าใจกันนะ ทำให้คุณรู้สึกโล่งใจขึ้น เหมือนไม่มีอะไรจะต้องติดค้างกันอีกนะคะ เรามีเรื่องไม่เข้าใจกันกับใคร อย่างเช่น อาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัว ทะเลาะกับเพื่อน ทะเลาะกับคนรักนะคะ ขอให้ปรับความเข้าใจกัน มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีมากขึ้น ต่างคนต่างเข้าใจ บางทีเรื่องที่เราเคยคิดนะคะ เคยคิดไปเอง อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้ เราอาจจะได้รู้ความจริง หรือได้เห็นความชัดเจนอะไรบางอย่าง ที่มันอาจจะทำให้เรา มีความคิดที่ดีมากขึ้นก็ได้นะคะ ความจริงที่มันจะสามารถพิสูจน์ความจริงใจของใครบางคนก็ได้ รวมถึงเป็นราศีที่มีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต หน้าที่การทำงานของคุณมันกำลังดีขึ้น มันกำลังจะช่วยส่งเสริมทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นในศักยภาพของตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้ทำงานใหญ่ งานสำคัญ เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะที่มีคนเล็งให้คุณทำอยู่นะคะ ก็ด้วย ศักยภาพแล้วก็ความสามารถที่โดดเด่นนั้น เมื่อมีโอกาสที่ถูกหยิบยื่นเข้ามา ขอให้ตอบรับในทุกๆโอกาสนะคะ ซึ่งโอกาสนั้นแหละที่มันจะพลิกชีวิตของเราให้ดีขึ้น ราวเกิดปาฏิหาริย์กันเลยนะ โอกาสที่น้อยคนนักจะได้รับนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือใครที่ทำงานในลักษณะของ งานสื่อออนไลน์ งานด้านการต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้โดดเด่นมากๆ หรือการเดินทางใกล้ไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศ อาจจะเดินทางไปทำงานนะคะ ก็มีแนวโน้มที่คุณจะไปคว้าความสำเร็จนะ คว้าความยิ่งใหญ่กลับมาด้วย บางคนอาจจะไป เหมือนไปแข่งขันต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะคว้าเหรียญรางวัล คว้าชัยชนะมาเป็นของคุณเนี่ยความยิ่งใหญ่ชัยชนะความสำเร็จมันกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรแล้วนะคะ มีอำนาจบารมี หรือบางท่านได้เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ ที่มีอำนาจในการสั่งการ อำนาจในการตัดสินใจ ได้เป็นหัวหน้า เป็นผู้นำที่จะทำภารกิจสำคัญให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี มันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณต้องแสดงภาวะความเป็นผู้นำ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ต้องเอาตัวรอด ขอให้คุณมีสติในทุกๆการกระทำ ค่อยๆทำ ค่อยๆคิด แล้วคุณก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีเสมอนะคะ ได้รับความรักความเมตตานะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ถ้าไม่ช่วยเหลือเรื่องเงินก็อาจจะช่วยเหลือในเรื่องของการให้คำปรึกษา หรือให้โอกาสที่ดีทำให้เราได้พิสูจน์ความสามารถก็ได้นะคะ มีดวงของการเดินทางนะ อย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์การโยกย้ายงานก็ได้ เหมือนโชคชะตากำลังจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่เหมาะสมเพิ่มมากขึ้น มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนงาน หรือต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันดูยากขึ้นท้าทายมากขึ้นก็ได้ ก็อย่าลนอย่ากลัว ก็ขอให้ใช้ประสบการณ์ ใช้ความรู้ความสามารถของคุณให้เต็มที่ บวกกับความใจสู้นะคะ ความใจสู้ที่จะทำให้คุณสามารถคว้าความสำเร็จให้มาเป็นของคุณได้ ชีวิตของคุณกำลังจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีโอกาสมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวคุณเอง หรือใครที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับซื้อบ้านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังขายบ้านนะก็จะขายได้นะคะ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะจากการขายอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็ได้ บางท่านนะคะ มีโอกาสได้สร้างครอบครัว โดยเฉพาะคนมีคู่นะ คนที่มีแฟนแล้ว ความรักเบ่งบานนะคะ สดใส มีความชัดเจนเกิดขึ้นคบหาอยู่กับใครก็ต่างคนต่างแน่ใจซึ่งกันและกันแล้วอาจจะตกลงปรงใจเพื่อสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันก็ได้บางทีความรักมันก็ พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะบางคู่นี่คบกันไม่กี่เดือนก็ขอกันแต่งงานแล้วนะคะนะเหมือนกับว่าสิ่งที่มันเหมาะสมสิ่งที่ใช่บางทีมันก็ไม่ต้องอาศัยเวลาแค่ความเข้าอกเข้าใจกันก็เหมือนจะทำให้เป็นคู่รักที่มีอนาคตที่ดีร่วมกันด้วยนะคะเป็นราศีที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆมีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะขึ้นหรือคุณจะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะมีคนอยากมาร่วมงานกับเราหรืออาจจะถูกดึงตัวให้ไปช่วยงานก็ได้นะคะนะก็เป็นช่วงที่เหมือนมีคนมารุม สนใจเรามากขึ้นซึ่งเราก็ต้องใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกที่ควรอย่าไปใช้ในเรื่องผิดศีลธรรมนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องของความรักถ้าเราโสดแล้วเราไปถูกใจใครสักคนนึงถ้าเขาโสดก็โอเคนะคะจีบได้แต่ว่าถ้ามีแฟนแล้วนะมีเจ้าของแล้วเราอย่าไปเกี่ยวข้องนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวจะดีกว่านะคะอย่าทำเรื่องผิดศีลธรรมเพราะเดี๋ยวอาจจะลดทอนเสน่ห์ในตัวเราได้ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะเรื่องการเงินก็ค่อนข้างสดใสมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะคะซึ่งเงินนั้นมันเป็นเงินที่เราสมควรได้อาจจะเป็นเงินที่ไปลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะคะไปทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นรายได้เป็นผลประโยชน์ของตัวคุณก็ได้ที่อยู่ๆก็ได้มาเงินของเราก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำแต่ก็ระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยพยายามลดกิเลสลดความอยากได้ลงบ้างนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะเผลอใช้จ่ายเงินเกินตัวซื้อสิ่งที่มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะพอซื้อมาแล้วอาจจะทำให้เสียดายเงินก็ได้ก็พยายามยับยั้งชั่งใจกิเลสของตัวคุณบ้างนะก็จะทำให้มีเงินเหลือเก็บเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านนะในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีเหตุให้ซ่อมแซมบ้านหรือต่อเติมบ้านก็ได้บางทีหลังคารั่วน้ำซึมไอ้นั่นเสียไอ้นี่เสียนะคะก็อาจจะมีพวกค่าใช้จ่ายจุกจิกภายในบ้านอยู่บ้างแต่มันเป็นการจ่ายเพื่อซื้อความปลอดภัยให้กับตัวเราอย่างเช่นถ้าเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามันเสียมันชำรุดเราก็ต้องซื้อเปลี่ยนนะคะเพื่อความปลอดภัยของเรานะอะไรที่ควรจ่ายก็ควรจ่ายมันจะเป็นผลดีได้มากกว่านะคะหรือบางท่านอาจจะมี เหตุให้ต้อง renovate บ้านก็ได้นะคะ renovate บ้านจัดสวนใหม่ทำบ้านให้น่าอยู่นะคะ เหมือนได้ปรับฮวงจุ้ยภายในบ้าน ให้คนในบ้านอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงนะคะ หรือไม่อาจจะมีความคิดทำความสะอาดบ้านนะคะ จัดบ้านก็ได้นะ จัดพวกสิ่งของต่างๆเฟอร์นิเจอร์ให้มันเข้าที่เข้าทาง จัดบ้านให้มันดูโล่งโปร่งสบาย เหมือนเป็นการได้สร้างพลังงานดีๆ ภายในบ้านของเราด้วยนะคะ บางทีพอเราทำแล้วมันเหมือนชีวิตดีขึ้นก็ได้ อย่างน้อยๆนะคะ เหมือนสุขภาพนะจิตของคนภายในบ้านเนี่ยดีขึ้นด้วย เพราะว่าถ้าเราอยู่ในบ้านที่มีความสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่รกไม่สกปรกมันก็จะช่วยทำให้สุขภาพกายนะสุขภาพจิตก็ดีตามไปด้วย บางทีพลังงานดีๆภายในบ้านมันก็ต้องสร้างจากตัวของเรานั่นแหละนะคะ ก็เป็นราศีที่จะเจอเรื่องที่ เหนือความคาดหมาย เรื่องที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันในทิศทางที่ดีนะคะ เป็นราศีที่จะได้รับความสำเร็จจากความเพียรพยายาม ความใจสู้ มีคนคอย support คอยให้กำลังใจ หรือคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจที่ดีในการทำอะไรใหม่ๆ เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ โอกาสที่ดีก็มาจากการทำอะไรใหม่ๆ นั่นแหละนะหรือโอกาสที่ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ดีกับเรา ใครดีกับเราก็ขอให้ทำดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณได้รับความรักความเมตตาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ